ไป
ยายลา
ไปทำอะไรกันมานี่
ยายลาอยู่ไหน
โอ้โห ตกแป้งพี่น้องขาปิดท้าย ลูกมา อะไรนะ รดน้ำดำหัว ดำแป้งวันสุดท้าย นึกว่าลูกลืมแล้วปีนี้นะคะ ผ่านพ้นไปหนึ่งปี อ่า เนาะส่งแห้งนะคะ ส่งแห้ง ล้างเท้าแต่มือ เพราะว่าหนาวแล้ว
Wo sind ปะแป้งอะ ทาให้นะ
จุดลูกมา
ยังไง อืม
ก็จะเห็นมัน
ความสุขเล็กๆ ปีใหม่ไทยนะคะ ครอบครัวคนไทยไปอยู่ที่ไหน ค่ะก็ไม่พ้นประเพณีเนาะอืม ลูกร่วมมือด้วยก็ถือว่าโอเคนะคะ คิดว่าทำใจแล้วนะปีนี้ เจอกันก็เงียบ อืม แต่โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ปิดท้าย ด้วยลูกมาปะแป้ง ขาวๆอ่ะป๊าป๊าไปไหนอะ
Hallo geboren.
Das ist mein Geburtsdatum.
เอ้ยป๊าป๊ายิ้มเปิดยิ้ม เป้ยนะฮะ
Ik zeker wel, man. Oh nee, van alles zijn, hè?
เออลูก มาล้างเท้าล้างมือ
Nee, doe één keer en ik kan onthouden.
ถาม อยู่ถามหาแต่ลูกนะคะ
Voilà.